ครับวันนี้เรามาดู Camry อีกหนึ่งคันครับ อ่าคันนี้ก็เป็น acvสี่สิบ ปี สองพันหก นะครับ คันนี้เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่ไม่เย็นครับ เป็นลมร้อนเย็นฝั่งเดียว ทางเราตรวจเช็คแล้วก็ ปรากฏว่าน้ำยาในระบบเหลือน้อยมากครับนี่ค่าเกรดนะครับก่อนเช็ค ก็ เช็คดูเบื้องต้นแล้วคาดว่าน่าจะตู้แอร์รั่วครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดคอนโซล เพื่อที่จะ รื้อตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับว่ารั่วหรือเปล่า ก็มาดูเลขไมล์ครับคันนี้ คันนี้ใช้งานมาแล้วแสนนิดๆครับ รถใช้น้อยแต่ว่า อายุมากปีครับก็ แอร์ก็สามารถรั่วได้ เดี๋ยวเราจะมาชมขั้นตอนการถอดประกอบหรือต่อไปครับ ครับขั้นตอนในการถอดรื้อคอนโซลครับ ก็ กำลังจะทำการยกตู้แอร์ออกมาครับ ก็ขั้นตอนก็จะ ยุ่งยากนิดนึงครับต้อง ทำอย่างระมัดระวัง
เดี๋ยวดิกูเปล่าเลย
ก็โอเคครับออกไปละตู้แอร์ ภายในก็ ฝุ่นค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวเราจะทำการเป่าฝุ่นแล้วก็เช็ดถูให้ ครับเราแกะตู้แอร์มาดูแล้วครับนี่คือสภาพตู้แอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการอัดลมแล้วเช็ครั่วดูครับว่ามันจะรั่วหรือเปล่า ก็มาดูจุดรั่วซึมครับ ก็บริเวณมุมครับที่ มีฟองอากาศขึ้นมาก็คือจุดที่ตู้แอร์รั่วนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว เราจะเรากำลังทำการล้างกล่อง blower แล้วก็เปิดตู้แอร์ครับ ก็แผงคอนเดนเซอร์ก็อยู่ในสภาพที่ แผ่นฟินคอยเริ่มไม่ค่อยดีครับเราก็เลย แนะนำให้ลูกค้าถอดเปลี่ยนเลยครับไหนๆทำแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำทำการถอดแผงรังผึ้งแอร์ออกมาเปลี่ยนครับ ก็กำลังทำการฉีด ล้างแผง หม้อน้ำให้ครับ ครับมาดูอะไรที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็ ลูกค้าเลือกใช้เป็น งานเดนโซ่ฟูเกียครับตู้แอร์งานมาตรฐานสูงครับ อันนี้คือตู้ใบเดิมที่รั่วซึมครับ นี่เป็นชั้นวาล์วครับ เป็นเดนโซ่ฟูเกียครับ อะไรเดิม นี่คือกรองแอร์ครับฟิลเตอร์กรองแอร์ จะเห็นได้ว่ากรองแอร์เดิมนี่มีเศษ ฉี่หนูด้วยครับ คาดว่าจะมีหนูเข้ามาในรถ เต็มไปหมด นี่คือของใหม่ครับ ครับมาดูแผงแอร์ใหม่ครับ ก็เลือกใช้ของแบรนด์ฟอร์มูล่าครับ งานใช้ได้ครับ อันนี้แผงเดิมครับ ครับเรากำลังประกอบ ตู้แอร์เข้าไปครับ เราทำความสะอาดภายในให้ครับเป่า
เห็นไหมล่ะมันก็เลยยังเรารู้เลยว่ามันไม่ได้รั่วตรงนั้น
ประกอบตู้แอร์เข้าไปแล้วครับตอนนี้เราก็เตรียมเตรียมที่จะประกอบกลับเข้าไปในรถครับ ก็ขั้นตอนการยกตัวแอร์ใส่กลับคืนครับ ขั้นตอนในการใส่แผงแอร์ครับ กำลังจะประกอบคอนโซลกลับคืนครับ ครับอยู่ในขั้นตอนการเติมน้ำมันคอมทดแทนที่รั่วออกครับ เราใช้น้ำมันคอม เกรดดีนะครับเป็นเดนโซออยแปดตรงเบอร์ของคอมแอร์ครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Camry หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนตู้แอร์แผงรังผึ้งแอร์แล้วก็ vacuum เติมยา test ระบบอยู่ครับตอนนี้ มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจก็อยู่ในเกณฑ์ ปกติครับ ประมาณ สามสิบไม่เกินครับ แล้วก็ high ฝั่ง high ก็ประมาณร้อยแปดใช้ได้ครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์กันครับ ก็ประมาณ สี่จุดแปด ครับ ขึ้นลงต่อเนื่อง ลดลงต่อเนื่องครับ แล้วก็มาดูผลงานประกอบ ภายในครับ ก็ทุกอย่างโอเคครับ ใช้ได้ ไฟก็ไม่โชว์ครับ เราประกอบเรียบร้อยครับ งานประกอบเราโอเคครับ ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยครับ เราประกอบเข้าที่ทุกอย่างแล้วก็ เช็ดทำความสะอาดภายในให้ครับ ก็จบไปอีกหนึ่งคันครับ Toyota Camry ปี สองพันหก ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้ารถท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์แอร์เย็นไม่เย็นสามารถนำรถเข้ามาเช็ค กับเราได้ครับ เช็คเบื้องต้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ อ่าขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม